สวัสดีค่ะ พบกับ Auntie อีกแล้วนะคะ วันนี้ Auntie มีข้อความ จากจักรวาล อยากจะบอกกับคุณว่า โลกเนี้ยที่สดใสอ่ะ คุณสร้างได้ด้วยสองมือของคุณเอง ก่อนที่เราจะมาดูสิคะว่า คุณจะสร้างโลกนี้ด้วยสองมือของคุณได้อย่างไร ขอดูพลังงานเช็คพลังงานของคุณก่อนนะคะ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง ไปพบไปเจออะไรกันมา มีสถานการณ์อะไรกันบ้างนะคะ มาค่ะ พลังงานเป็นการอ่านพลังงานโดย โดย โดยรวมนะคะ อาจจะตรง ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ได้ เลือกรับแต่พลังงานบวกไปนะ พลังงานแรก โอ้โห เพิ่งจะผ่านปีใหม่มา ก็มีความสุขกันนะทุกๆท่านเลย The World นะคะ แสดงว่าเป็นพลังงานที่พร้อมแล้วค่ะ พร้อมที่จะลุยต่อ ไปต่อ กับเป้าหมายของคุณเองนะ ใบที่สองอะไรคะ The High Priestess ว้าว เป็นพลังงานที่ช่วงนี้มีเสน่ห์มากๆเลย ใครเห็นก็อยากเข้าใกล้ ใครเห็นก็อยากรู้จัก ใครเห็นก็อยากพูดคุย แล้วก็คุณเป็นคนที่มีสติปัญญาเป็นเลิศค่ะ ฉลาด รอบรู้ทุกอย่าง แอบมีบางครั้งนิดหน่อย ชอบอยู่คนเดียวบ้างนะคะ The Emperor Oh my god พลังงานดีจังเลย คนที่เข้ามาชมคลิปวันนี้ ดีมากๆเลยค่ะ ดีมากๆเลย พลังงานของความมั่นคงค่ะ มั่นคงทั้งทางกายภาพและทางจิตใจ คุณพร้อมที่จะไปต่อกับเป้าหมายใหม่ในปีนี้ เป็นคนที่เมตตาผู้คน ใจบุญ พูดตรง ชอบช่วยเหลือผู้อื่น เอาค่ะ เรามาดูกันต่อนะ ว่าแล้วคุณจะสร้างโลกที่สดใสด้วยมือคุณอย่างไร มาดูกันค่ะ ห้าเหรียญ อืม สิ่งแรกเลยที่คุณจะสร้างก็คือ สภาวะของการขาดแคลนค่ะ คุณจะไม่มีแล้ว นับตั้งแต่นี้ไปเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม หรือแม้แต่สภาวะที่ใครก็ตามที่จะมายืมเงินคุณ คุณก็จะไม่ให้ ถ้าเขาไม่สมควรที่จะได้รับ ทุกคนจะต้องยืนได้ด้วยตัวเอง นะคะ ทุกคนจะต้องเติบโตด้วยตัวเอง มีกันเท่าไหร่ก็ต้องใช้เท่านั้น ต่อไปจะได้ไม่ทำให้ตัวเองขาดแคลนอีกนะคะ นี่ไงคะ สิ่งแรกเลย ไม่ว่าคุณจะเงินคุณจะมีอยู่อย่างไรก็ตาม คุณจะใช้มันอย่างรู้คุณค่า ใช้มันอย่างมีประโยชน์ทุกบาททุกสตางค์ อะไรที่ไม่ใช่ประโยชน์ คุณจะเลือกพิจารณาดูก่อนว่ามันสมควรหรือไม่ และนี่ก็คือเหตุผลที่จะจะทำให้คุณได้สร้างโลกที่สดใสขึ้น คุณจะรู้จักพอรู้จักใช้ เยี่ยมเลย ราชาถ้วยค่ะ ด้วยเหตุนี้ ความที่คุณเป็นคนใจบุญ เพราะฉะนั้นไม่ว่าใครที่เข้ามาขอความช่วยเหลือ คุณจะให้เขา แต่คุณจะให้เขาแบบที่คุณสามารถ และคุณไม่เบียดเบียนตัวเอง คุณจะรู้ศักยภาพของตัวเอง คุณจะรู้ว่าคุณมีความสามารถที่จะช่วยเหลือคนผู้นี้ได้เพียงใดแค่ไหน คุณจะไม่ทำให้ตัวเองต้องถูกเบียดเบียน ถูกบดบังจากความขาดแคลนอีกแล้ว นี่ไงคะ โลกก็จะสวยได้ด้วยมือคุณ เพราะคุณรู้ว่าคุณมีเท่าไหร่ และคุณจะให้ใครเท่าไหร่ และคุณจะให้คนคนนั้นหรือไม่ ต้องพิจารณาด้วยนะคะ ผู้รับไม่ใช่รับกันได้ทุกคน คนที่รับต้องเป็นคนที่คู่ควรจะได้รับความช่วยเหลือจากคุณเท่านั้น คุณถึงจะได้ประโยชน์จากการให้นะคะ ไม่ใช่ว่าให้ไปหมดทุกคน คุณจะไม่ได้ประโยชน์ และคนที่รับเขาก็จะต้องสำนึกรู้คุณด้วย คุณจึงจะได้ผลประโยชน์ร่วมกัน และสร้างโลกที่สดใสไปด้วยกัน มาดูต่อค่ะ เจ็ดถ้วย ว้าว ความคิดบรรเจิดมากเลยจ้า เพราะความที่คุณรู้จักตัวเอง รู้คุณค่าตัวเอง คุณจะเป็นคนที่อยู่กับปัจจุบัน คุณจะไม่คิดถึงอนาคตก่อน แต่คุณจะมีการวางแผนว่าจะทำอะไรต่อไป สงสัยไหมคะ งงไหม ไม่ใช่ค่ะ ทุกวันนี้เราอยู่แบบอยู่กับวันนี้ เมื่อตื่นขึ้นมาเราก็พบแต่กับคำว่าวันนี้ แต่เราจะต้องมีเป้าหมายและกำหนดเป้าหมายค่ะ ว่าเราจะทำอะไรในแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีนั้นๆ แต่เราก็ค่อยๆทำ เมื่อเราตั้งเป้าหมายไปแล้ว เราจะค่อยๆทำ ค่อยๆเดิน แล้วคุณจะไปต่อได้อย่างมีความสุข ตอนนี้คุณมีศักยภาพที่ดีมากๆ คุณรู้จักตัวเอง คุณรู้จักผู้อื่น คุณเข้าใจผู้อื่น และเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้งแล้ว ขอไพ่แนะนำให้กับคุณหน่อยนะคะ สองใบ ขอคำแนะนำจากไพ่ค่ะ โลกจะสดใสได้ด้วยมือของคุณนะคะ คุณสร้างเองได้ค่ะ เจ็ดเหรียญ ว้าว The Wheel of Fortune สุดยอดค่ะ ถึงเวลาแล้วค่ะ โลกนี้จะสดใสได้ด้วยมือสองมือของคุณจริงๆ คุณจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิต เก็บเกี่ยวสิ่งที่คุณได้ลงมือทำไปอย่างแน่นอนค่ะ ถึงเวลาแล้วค่ะ ที่โลกนี้จะสดใสด้วยสองมือของคุณจริงๆ คุณพร้อม คุณมีศักยภาพมากๆ ขอให้คุณโชคดีนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ